สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับประถมศึกษานะคะ รหัส วิชาพตหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้พบกับคุณครูดวงฤดีใส่บุญธรรมนะคะ เป็นครูกศน.ตำบลสแกซำค่ะ อันดับแรกเรามารู้จักสาระสำคัญของวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานกันก่อนนะคะ ภาษาอังกฤษพื้นฐานมีสาระสำคัญที่เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ มีความเข้าใจ มีทักษะ และมีเจตคติเกี่ยวกับการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ได้ถูกต้องตามหลักภาษาและวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา เริ่มกันที่บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งคือการทักทายและการตอบรับคำทักทาย ภาษาอังกฤษก็คือ greeting นะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของบทที่หนึ่งก็คือผู้เรียน เข้าใจและใช้ภาษาอังกฤษในการทักทายและตอบ ตอบรับคำทักทายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ถูกต้องตามโอกาสและสถานการณ์นะคะ ส่วนขอบข่ายของเนื้อหาก็คือ วันนี้เราจะเรียนสามเรื่องก็คือการทักทายในช่วงช่วงเวลาต่างๆ แล้วก็สองการทักทายบุคคลเมื่อพบกันครั้งแรก สามการทักทายบุคคลที่ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ สำหรับเรื่องที่หนึ่งนะคะ การทักทายในช่วงเวลาต่างๆ การทักทายและการตอบรับการทักทายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในการทักทายมีช่วงเวลาดังนี้นะคะ ส่วนมากในการทักทายในภาษาอังกฤษนั้นเราจะใช้ในสี่ช่วงเวลาก็คือเช้า บ่าย เย็น และก็ค่ำนะคะ คำแรกก็คือ good morning นะคะ good morning เราจะใช้หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน คำที่สองก็คือ good afternoon ก็คือสวัสดีตอนบ่าย หลังจากเที่ยงวันจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ คำที่สามก็คือ good evening ก็คือสวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำนี้หลังจากคือ สิบแปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน คำที่สี่ก็คือ good night good night ก็คือราตรีสวัสดิ์ คำนี้จะเป็นคำกล่าวลาในตอนกลางคืนนะคะ ไม่ใช่คำทักทาย อย่างเช่น ตัวอย่างก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเข้านอนแล้ว เราอาจจะคุยกับเพื่อน อาจจะใช้คำว่า good night ก็คือเพื่อนอาจจะตอบกลับคำมาตอบกลับมาว่า good night ได้เช่นกันนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับการทักทายคำว่า good morning ผู้กล่าวเพื่อนกล่าวกับเรา เราก็กล่าวต่อกลับไปว่า good morning ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสี่คำเลยสามารถใช้คำเดียวกันตอบกับผู้ที่ใช้กับเราได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือตัวอย่างก็คือนะคะ Miss Laura นะคะ Laura คุยกับมิสเตอร์สมิธนะคะ ลอร่าก็จะบอกว่า Good morning Mister Smith ก็หมายถึงว่าสวัสดีตอนเช้ามิสเตอร์สมิธแล้วก็มิสเตอร์สมิธก็จะตอบกลับลอร่าว่า Good morning Miss Laura เช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองนะคะ การทักทายบุคคลเมื่อพบกันครั้งแรกนะคะ ในการทักทายเมื่อพบกันครั้งแรกกับบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักไม่คุ้นเคย เพิ่งพบปะกันใช้ประโยคดังต่อไปนี้นะคะเช่น how how do you do nice to meet you I'm glad to meet you nice to know you แล้วก็ how do you do ซึ่งคำทั้งห้าคำนี้ หมายความว่ายินดีที่ได้รู้จักเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ คนที่มักใช้กับการที่รู้จักกันครั้งแรกหรือไม่เคยคุ้นเคยนะคะ ประโยคนี้มีความหมายเหมือนคำว่าสวัสดี แต่ไม่ต้องการคำตอบ ผู้กล่าวจึงใช้ประโยคประโยคตอบกับ how do you do ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างก็คือนะคะมิสเตอร์แซมพูดพูดกับมิสเตอร์แจ็คนะคะมิสเตอร์แซมจะบอกว่า Good morning Mister Jack I'm glad to meet you สวัสดีตอนเช้ามิสเตอร์แจ็คยินดีที่ได้รู้จักนะ อะไรอย่างนี้นะคะมิสเตอร์แจ็คก็จะบอกว่า Good morning Mister Sam I'm glad to meet you too สวัสดีตอนเช้ามิสเตอร์แซมยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันนะคะ ต่อไปเรื่องที่สาม การทักทายบุคคลที่รู้จักกันมาก่อนนะคะ การทักทายบุคคลที่เรารู้จักคุ้นเคยปกติ เราจะใช้คำพูดไม่เหมือนกัน โดยการทักทายจะมีสองแบบ ก็คือ หนึ่ง การทักทายแบบเป็นทางการนะคะ formal greeting นะคะ แล้วก็ สอง การทักทายแบบไม่เป็นทางการก็คือ informal greeting นะคะ การทักทายแบบไม่เป็นทางการใช้กับบุคคลที่มีอาวุโสมากกว่า หรือในวงการธุรกิจหรือวงการราชการนะคะ ตัวอย่างก็เช่น มิสเตอร์แจ็คคุยกับมิสเตอร์ทีนะคะ Good morning Mister T สวัสดีตอนเช้า มิสเตอร์ที มิสเตอร์ทีก็จะตอบกลับไปว่า Good morning Mister Jack how are you today วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มิสเตอร์แจ็คก็จะตอบว่า Fine thank you and how are you สบายดี ขอบคุณแล้วคุณล่ะเป็นยังไง มิสเตอร์ทีก็จะตอบว่า Fine thank you ก็ฉันก็สบายดี ขอบคุณ ต่อไปเป็นการทักทายแบบไม่เป็นทางการนะคะ การทักทายแบบไม่เป็นทางการหรือ informal greeting จะใช้กับเพื่อนสนิทหรือคนที่เราคุ้นเคย ซึ่งอาจจะใช้คำว่า hi หรือ hello ก็ได้นะคะ ก่อนนำชื่อเพื่อนหรือไม่ต้องมีชื่อเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วตามด้วยประโยคต่อไปนี้อย่างเช่น Hi Sam หรือ Hello Sam ก็ได้นะคะ ก็จะหมายความว่าสวัสดีแซม คำที่สองก็จะเป็นแบบ Hi Sam how are things คุณเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Hello Joe how are you doing สวัสดีโจ เป็นยังไงบ้างนะคะ หรือใช้คำว่า what's up what's up หมายความว่าทำอะไรอยู่ไม่ได้เป็นคำหยาบคายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอเพื่อนที่เราสนิทคุ้นเคยกันมาก่อนแล้ว เจอกันก็อาจจะแบบ What's up Joe โจเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทักทายแบบไม่เป็นทางการต่อจากเมื่อกี้นะคะ การการตอบรับคำทักทายนะคะ reporting นะคะ ก็คือคำตอบทั่วๆไปก็คือถ้าเขาถามเราว่า Hi Joe how are you เราก็ตอบว่า so so ก็ก็เรื่อยๆ งั้นๆแหละ อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคำเหมือนแบบง่ายๆ เหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนแล้วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบ Hi Sam how are you อาจจะตอบว่า alright thank you สบายดี ขอบคุณ หรือจะตอบว่า no bad no bad ก็คือ วันนี้ก็ไม่เลวนะ ก็ก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือ not special not special ก็คือก็ไม่มีอะไรพิเศษ วันนี้ก็เหมือนปกติทุกวันนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคการทักทายแบบไม่เป็นทางการนะคะ แซมกับลิสจะคุยกันนะคะ แซมก็จะบอกว่า hello Liz how life ลิสก็จะตอบว่าความหมายนะคะ สวัสดีลิสเป็นยังไงบ้างนะคะลิสก็จะตอบว่า alright thank you what's new ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ มีอะไรใหม่ๆไหมแซมก็ตอบว่า nothing special ก็ไม่มีอะไร ก็เรื่อยๆ ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ ตัวอย่างประโยคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใจก็จะพูดกับพรนะคะ Hi, how are you doing? พรก็จะตอบว่า Very well. I did how you about? ใจก็จะตอบว่า Not so bad. ความหมายก็คือ Hi ใจ เป็นไงบ้างนะคะ ใจก็ใจถามพรนะคะ โทษที ถามว่า how how are things เป็นยังไงบ้าง พรก็จะตอบว่า ก็ไม่เลว แล้วคุณล่ะ ใจก็ตอบว่า ก็ไม่เลวเช่นกันนะคะ very well I did ก็คือมันดีมาก ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะคะ หลังคำทักทายจะเป็นคำถามเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น how are you how are you today how are you this morning how are you this afternoon เราก็จะตอบกลับไปว่า reporting กลับไปนะคะ ถ้าสบายดีก็จะตอบว่า I'm fine, thank you, and you and how are you สบายดีแล้วคุณล่ะนะคะ Fine, thank you, and you สบายดี แล้วคุณล่ะ ความหมายก็เหมือนกันนะคะ Very well, thank you ความหมายก็เช่นกันนะคะ สบายดีขอบคุณ แต่ถ้าไม่สบาย เราก็จะตอบกันตอบกลับไปว่า I am not so well today วันนี้ฉันไม่ค่อยสบายเลยนะคะ Not so well, I have a fever วันนี้ฉันไม่สบายเป็นไข้นะคะ Not a not very well, I have a flu. วันนี้ฉันไม่สบายเป็นไข้หวัดนะคะ คู่สนทนาของเราอาจจะตอบกลับมาว่า I'm sorry to hear that เสียใจด้วยนะนะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ take care of yourself เหมือน take care ก็ดูแลตัวเองนะ That's so bad โอ้ยแย่จังเลยที่คุณไม่สบายนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าสู่บทที่สองนะคะ บทที่สองเป็นการแนะนำตัวเองและการแนะนำผู้อื่นนะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ผู้เรียนจะเข้าใจภาษาอังกฤษในการพูดการแนะนำตนเอง และการแนะนำผู้อื่นตามมารยาทที่ดีทางสังคมนะคะ ขอบข่ายของเนื้อหาก็คือ หนึ่ง แนะนำตนเองกับผู้อื่น สอง แนะนำบุคคลอื่นให้รู้จักกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การแนะนำตนเองกับผู้อื่นนะคะ การแนะนำตนเองอย่างเป็นทางการ informal introduction นะคะ เช่น May I introduce myself? My name is ดวงฤดีสวัยบุญธรรมนะคะ หมายถึงอขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ฉันชื่อดวงฤดีสวัยบุญธรรมนะคะ หรือเราอาจจะใช้คำว่า can หรือ could ก็ได้นะคะ เช่น can I can I introduce myself? My name is Jack Smith ค่ะขออนุญาตแนะนำตัว ผมชื่อแจ็คสมิธ ในภาษาอังกฤษเราอาจจะพูดประโยคไปแล้วไม่ต้องมีคำว่าค่ะหรือค่ะตามนะคะ ไม่ไม่ถือว่าเป็นคำไม่สุภาพนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ How do you do Mister Seven? My name is Mary สวัสดีค่ะ คุณสตีเวน ดิฉันชื่อแมรี่ ตัวอย่างอีกอันนึงก็คือ How do you do Miss Susie? I'm glad to meet you. สวัสดี คุณซูซี่ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นี่เป็นการแนะนำตนเองกับผู้อื่นนะคะ ข้อสังเกตคือถ้าถามด้วย how you do how do you do เป็นสำนวนที่ใช้ทักทายกันอย่างสุภาพเมื่อพบกันครั้งแรกนะคะ การตอบรับก็จะเป็น I'm glad to meet you, pleased to meet you, nice to meet you, nice to know you แล้วก็ how do you do คือทั้งหมดนี้ความหมายก็คือยินดีที่ได้รู้จักนะคะ หลังจากแนะนำตัวเองอาจจะบอกที่ทำงานหรืออาชีพได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ May I introduce myself? My name is ดวงฤดีสวัยบุญธรรม I come from Buriram, Thailand. I am a teacher. นี่คือเป็นการแนะนำตัวเองแล้วก็ตามด้วยที่ทำงานหรืออาชีพหรือที่ที่เราอยู่ก็ได้นะคะ เช่น I come from Buriram, Thailand. ดิฉันหรือผมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยนะคะ I work at in the post office near here. ฉันทำงานอยู่ที่ทำงานไปรษณีย์ใกล้ๆนี่เองนะคะ แล้วก็ I'm student. ฉันเป็นนักเรียน I'm doctor. ฉันเป็นหมอ I'm teacher. ฉันเป็นครูก็ได้นะคะ ตัวอย่างก็เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ Good morning. My name is สมบัติโพสีนะคะ I come from Bangkok, Thailand. I work at is hospital. ก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะ ผมชื่อสมบัติโพสีมาจากกรุงเทพประเทศไทย ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ หรือจะใช้คำถามว่ามาจากที่ไหนหรือเกี่ยวกับอาชีพอะไรในการสนทนาโต้ตอบกันก็ได้นะคะ เช่น Where are do you come from? คุณมาจากที่ไหน เราก็อาจจะตอบไปว่า I come from Thailand. I come from Surin หรือจังหวัดหรือถิ่นที่เราอยู่นะคะ What do you What do you do? คุณมีอาชีพอะไร I am student ถ้าเป็นนักศึกษาก็ตอบไปว่า I am student นะคะ แล้วก็ What's your job? ก็เช่นกันนะคะ คุณมีอาชีพอะไร I am student. I am doctor พูดไปเลยนะคะ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ การแนะนำอย่างไม่เป็นทางการ ในการแนะนำอย่างไม่เป็นทางการ เราจะใช้คำง่ายๆ ก็คือคนที่รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว อาจจะใช้คำว่า hi หรือ hello นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Hello, I'm ดวงฤดี from Thailand แล้วคู่สนทนาของเราก็จะตอบกลับมาว่า Hello, my name is Sanan from Laos อย่างนี้นะคะ ความหมายก็จะคือ สวัสดี ฉันดวงฤดีนะ มาจากประเทศไทยนะคะ สนันก็จะตอบกลับมาว่า สวัสดี ผมชื่อสนันมาจากลาว เพราะว่าสนันเป็นคนลาวนะคะ อันนี้คือข้อสังเกตของ verb to be นะคะ จะอยู่ในรูปย่อ บางทีเราอาจจะไม่ได้เขียนเต็ม อย่างเช่น I am แล้วก็มีจะอยู่ในรอบเอออยู่ในรูปนะคะ ตัว I แล้วก็ apostrophe แล้วก็เติม m ข้างหลังนะคะคำที่สองก็คือ are you r แล้วก็ apostrophe แล้วก็ r แล้วก็ e ข้างหลัง แต่คือทั้งสองตัวสามารถใช้เหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกัน ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ การแนะนำบุคคลอื่นให้รู้จักกันนะคะ การแนะนำบุคคลอื่นให้รู้จักกัน introduce other นะคะ มีสองแบบก็คือ การแนะนำบุคคลอื่นแบบเป็นทางการก็คือ informal introduction นะคะ อย่างเช่นนะคะ I did like to introduce you to Mister Decha อันนี้เขาจะเหมือนเราจะแนะนำเดชาให้อีกคนรู้จัก เราก็จะบอกว่า ฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักนะ นี่คือเดชานะคะ อีกประโยคนึงก็จะเป็น I did I I did like you to meet Mister สุพร ฉันอยากให้คุณได้เจอมิสเตอร์มิสสุพรนะคะ ประทานโทษนะคะ มิสสุพร โอเค ข้อต่อไป จอห์นนะคะ เราอาจจะใช้ may หรือ can หรือ could ก็ได้นะคะ จอห์น may introduce you to สุพรแสงเดือน อันนี้ก็จะเป็น ฉันอยากจะแนะนำให้รู้จัก จอห์นอยากจะแนะนำให้รู้จักนี่คือคุณสุภาแสงเดือนนะคะ Let me introduce you Miss สุภาแสงเดือน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกันก็คือฉันอยากจะแนะนำให้รู้จักนี่คือ Miss สุภาแสงเดือนนะนะคะ I'm pleased to introduce Miss แสงเดือน ขอแนะนำให้รู้จักคุณแสงเดือน ในภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกนามสกุลก็ได้หรือชื่อขึ้นก่อนก็ได้นะคะ การตอบรับก็จะเป็น How do you do? Glad to meet you. Nice to meet you. Pleased to meet you นะคะ คือทั้งหมดนี้ความหมายก็คือยินดีที่ได้รู้จักนะนะคะ ต่อไปเป็นการแนะนำบุคคลอื่นอย่างไม่เป็นทางการ Information Introduction นะคะ จะใช้เมื่อแนะนำเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่คุ้นเคยให้รู้จักกัน ซึ่งจะใช้ Hi หรือ Hello นำก่อนชื่อเพื่อนหรือไม่ต้องมีชื่อเพื่อนด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามตัวอย่างประโยคต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น เพนคุยกับปีเตอร์แล้วก็ลอร่านะคะ เพนจะแนะนำลอร่าให้ปีเตอร์ได้รู้จัก เพนก็จะพูดว่า Hi Peter, this is Laura. She my cousin. Laura, this is Peter, my classmate. ความหมายก็จะคือ สวัสดีปีเตอร์ นี่คือลอร่านะลอร่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน แล้วก็บอกลอร่าว่า ลอร่านี่คือปีเตอร์เป็นเพื่อนร่วมห้องนะคะ ปีเตอร์ก็จะตอบว่า Hi Laura, pleased to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักนะลอร่า ลอร่าก็จะตอบกับปีเตอร์ด้วยเช่นกันว่า Hi Peter, pleased to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะสำหรับในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้านักศึกษาท่านไหนที่อยากศึกษาเพิ่มเติมก็จะพบกับคุณครูในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ